เมี่ยงปลานิล ปลานิลเผาอ่า วันนี้นะครับเรามากินเมี่ยงปลานิลเผา สนามกีฬา ตอนะฮะสนามกีฬาตุปะเทมีนะครับอ่า วันนี้นะครับผม ชวบชวบแวบนิดนึงฮะแวบนิดเดียว ปั๊บ เมี่ยง ปลาทับทิม ไม่ใช่นะฮะ เป็นปลา นิลปลานิล คู่นะฮะคู่ ดูน้ำจิ้มนะฮะนี่ ซีฟู้ดใช่ไหมฮะซีฟู้ดอ่า นี่ราด ตามด้วยอ่าอะไรกระเทียมกระเทียม กระเทียมเจียวเออ นี่ฮะ มาชิมเอ้า เมี่ยง เมี่ยงปลา นิล จ่าธง อ่า สักอันเลย นี่ อืม